สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ถ้าพูดคำว่าดอกสลิดเนี่ยนะคะน้องแต่หลายคนอาจจะบอกไม่คุ้นหูเลยมันคืออะไรหน้าตาเป็นอย่างไร
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พอบอกว่าดอกขจรแล้วหลายคนร้องอ๋อและนึกออกทันทีเป็นผักพื้นบ้านที่หลายท่านคุ้นเคยและอาจจะทำเป็นอาหารหลากหลายเมนูนะคะแกงส้มดอกขจรนะคะไข่เจียวดอกขจรยำดอกขจรโอ้โห
ค่ะ ค่ะ อืม
พูดมาแต่ละเมนูนะคะตั้งแต่อยากทานหมดเลยค่ะ
ค่ะซึ่งไร่ดอกสลิดหรือว่านะคะดอกขจรที่แต่จะพาไปนี้ก็กลายเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะที่ทำรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างงามเลยนะคะไปติดตามรายละเอียดกันในเกษตรมีดีกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ดอกไม้ในโลกนี้มันก็มีหลายสายพันธุ์จนนับไม่ถ้วนนะครับ แล้วในประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีดอกไม้มากมาย แต่วันนี้เกษตรมีดี เราพามากินดอกไม้ ไม่ต้องงงนะครับ ดอกไม้ที่นี่กินได้จริงๆ เพราะนี่ก็คือไร่ดอกขจรที่เขานำไปทำอาหารหลายเมนู ไม่ว่าจะผัด ต้ม แกง โอ้ยได้หมด พูดแล้วหิว เดี๋ยวเราไปหาพี่กบ เจ้าของไร่ขจรแห่งนี้กันดีกว่าครับ
ครับหนึ่งเลยนะครับทุนต่ำ ครับและราคาดอกสูงมากแล้วปลูกครั้งเดียวนะครับก็อยู่ได้ยาวเลยครับ สามสี่ ปีครับราคานะครับขั้นต่ำเลยนะครับโลก็อยู่ที่ สี่ถึงห้าสิบ บาทครับแต่ราคาจริงๆตลอดทั้งปีเนี่ยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ครับผม ต่อต่อหนึ่งโลนะครับตลาดใหญ่ๆเลยถ้าเป็นภาคกลางก็เป็นตลาดไทยเลยครับก็มีถ้าเป็นโซนของทางสุพรรณเนี่ยทางอะไรเงี้ยก็เป็นมีตลาดในเมืองแล้วก็มีตลาดอ่างทองอะไรเงี้ยครับครับผม
พี่กบเขาปลูกดอกขจรมานานแล้วนะครับ ตั้งเกือบเจ็ดปี เพราะเป็นอาชีพหลักมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ พี่กบก็เลยสานต่อ เพราะดอกขจรเป็นไม้ดอกที่ขายได้ราคาดี ทนแล้ง ทนแมลง แต่ถ้าได้น้ำเมื่อไร จะออกดอกช่อใหญ่ อวบน่ากิน ขายได้ทั้งดอกตูม ดอกบานก็กินได้นะครับไร่นี้เน้นขายส่งให้พ่อค้าคนกลางที่มารับไปขายที่ตลาดค้าส่งถึงไร่เลยครับ กิโลกรัมละ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายหมดเร็วไม่เคยเหลือ บางครั้งดอกออกไม่ทันขาดตลาดก็มีนะครับ วิธีการเก็บดอกก็ง่ายๆ ตัดที่กิ่งแล้วนำมาคัดดอก ล้างน้ำแล้วแพ็คใส่ถุงตามออเดอร์ลูกค้าเลยครับ แค่นี้ก็ขายได้แล้วล่ะครับ
อืมจริงๆตัวเนี้ยปลูกง่ายมากๆเลยครับเพราะเป็นพืชที่ทนมากๆสามเดือนเนี้ยปลูกยังไงก็ได้ดอกอยู่แล้วครับแต่ว่าเรื่องปุ๋ยเรื่องเรื่องน้ำอะไรครับก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วครับเรื่องการดกอะไรเงี้ยครับปุ๋ยคอกก็ได้เคมีก็ได้อะไรเงี้ยครับครับผม ก็คืออ่าง่ายๆเลยครับขจรเนี่ยมันสามเดือนมันได้ดอกอยู่แล้วครับแน่นอนเราแค่จัดการวิธีการตลาดของเราแค่นั้นเองครับครับง่ายๆด้วยการจัดการก็มันอ่าหนึ่งไร่เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ประมาณ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับต่อวันนะครับครับผมการลงทุนนะครับต่อหนึ่งไร่เนี่ยไร่หนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ไม่เกินนี้ครับตีว่าตีไปสูงๆเลยตีว่าประมาณ หมื่นห้าพัน ก็แล้วกันครับ ครับต่อหนึ่งไร่แต่แต่หมื่นห้าพันเนี่ยเราลองจำไว้อย่างครั้งหนึ่งครั้งครั้งเดียวเนี่ยมันสามารถอยู่ได้อ่อสี่ห้าปีประมาณเนี้ยครับจริงๆมีที่หนึ่งไร่ก็ปลูกได้แล้วครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ ง่ายใช่ไหมครับ การปลูกดอกขจร ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากลองปลูกดอกขจร ลองติดต่อพี่กบได้นะครับ พี่กบเขามีกิ่งพันธุ์จำหน่าย ปลูกง่าย แค่สามเดือนก็ออกดอกมาให้ทานได้แล้วครับ สุดยอดดอกไม้กินได้แบบนี้ ขอบอกเลยนะครับว่า แจ๋ว
ค่ะจุดเด่นของดอกขจรนะคะก็คือเป็นพืชที่มีอายุยาวแล้วก็อยู่ได้นานค่ะออกดอกให้ผลผลิตทั้งปีนะคะแถมยังเป็นพืชที่ทนร้อนทนแล้งได้ดีอีกด้วยน่าจะเป็นพืชที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะแหมอยากเอาดอกขจรไปทำกับไข่เจียวนะคะเป็นเมนูมื้อเช้าได้ดีทีเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะดอกขจรเนี่ยเขาบอกว่านอกเหนือจากรับประทานได้แล้ว เรายังสามารถจะเอาไปทำเป็นไม้ประดับได้ด้วยเพราะว่าดอกของเขาเนี่ยก็มีความสวยงามไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงหน้าเป็นอีกหนึ่งช่วงค่ะคุณผู้ชมที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยตอนนี้หน้าฝนแล้วนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง เราจะมีวิธีการรับมือกับหน้าฝนอย่างไรกันบ้าง พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามด้วยกันค่ะ
ค่ะ